สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีพี่ทิฟฟี่ครับ สวัสดียายน้อง สวัสดีพี่ปะปะ สวัสดีพี่เคทูครับ สวัสดีพี่กุลธิลา สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับพี่นัท นุชอุมาพร โอ้กำลัง ลิงเออลิงกล้ามากอย่างเงี้ย จ้ากินข้าวในกำมังอาบน้ำ จะเข้าทางตัวเลยเหรอ เข้าได้ไหมอ้วนเนี่ยเข้าเข้าไม่ค่อยได้แล้วมั้ง เดี๋ยวโดน อย่างนี้ชาตัวเบา ตัวลงคลิปด้วยนะถ้าโดดผมลงไปแล้วครับเมื่อวาน ตอนโดดอะ ตอนเด้งโดดอะผมลงไปแล้วนะ เดี๋ยวได้คลิปโจน่าโดดครับไม่มียังไม่มีนะ ยังไม่มีคลิปโจน่ากระโดด